สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวข้า ธัมมัง นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวข้า มาเลโส โมเลสะ พุทธัง คงเนื้อ ธัมมัง คงหนัง สังฆัง คงกระดูก พุทธังแคล้วคลาด พระเจ้ายังบาท พระเจ้าอยู่หัว ธัมมังแคล้วคลาด พระเจ้ายังบาท พระเจ้าอยู่หัว สังฆังแคล้วคลาด พระเจ้ายังบาท พระเจ้าอยู่หัว พุทธัง ปัจจขามิ ธัมมัง ปัจจขามิ สังฆัง ปัจจขามิ พุทธัง
ปู่หมุนเวียนหัว
ตั้งโท นะโมพุทธายะ อุทธังอัตโท นะโมพุทธายะ อุทธังอัตโท
พุทธสังมิ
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 พุทธสังมิ พุทธังอัตโท นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสา